สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ SD Gundam Battle Alliance ใน EP ที่ 7 แล้วนะครับ วันนี้จะมาเดินเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะ เนื้อเรื่องต่อไปคือนักล่าเทวทูตนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องแบบเรื่องจริงนะ เลเวลที่เขาแนะนำคือ 21 นะครับ แต่ผมก็ไปฟาร์มมาจน 30 ละ ก็เรียกได้ว่าตอนก่อนหน้านี้ลอง 24 ไปไม่ไหวนะครับ มาก็ลุยกันที่ 30 ไปเลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไปลุยกันเลย
あの鳥の迎撃ポイントは決まったの？
กำหนดจุดสกัดนกนั่นได้แล้วเหรอ ถ้าเป้าหมายคือคริวเซ่มันต้องผ่านทางนี้แน่ เราจะสกัดมันที่หุบเขานี้ ต้องหยุดมันให้ได้
ジャスティスとフリーダムでなら
นะ ก็ได้ Justice มาละ เอามาคู่กับ Freedom ไปเลย
行こうアスラン。僕たちがやらなきゃ。そのためのガンダムだから。
よかった。
เคยยังชั่ว เทกดันทุกคนกลับมาแล้ว
ハシュマルの進行が早い。
อัชมานบุกเร็วเกินไป แบบนี้ประวัติศาสตร์จะคลาดเคลื่อนอีกนะ
全速力で追って。
ไล่ตามเต็ม speed เลยหัวหน้า หน่วยที่ 2 หยุด Mobile Armor เอาไว้ทีค่ะ มาลองกันสักตั้ง
頼りにしてるよ、
ฝากด้วยล่ะ หัวหน้าหน่วยล่ำบึก
隊長。
คุณหัวหน้าก็ไล่ตามเต็ม speed เลยนะ
小隊長さんもマンボで追って。
ได้รีบตามไปเลย
ブレイクミッションでは見るだけだったけど、
ในภารกิจผันผวนเราแค่ได้เห็นเฉยๆ นี่นะเหรอฮัสมาล
無人
จากกลไร้พลขับที่มีสมรรถนะขับเคลื่อนขนาดนี้ ยูโน่ได้ยินฉันไหมพวกยูจินกำลังวางกลไกระเบิดให้หน่วย2เป็นแกนหลักช่วยถ่วงเวลาให้หน่อย ไว้ใจได้เลยท่านแม่ทัพ
隊長、行方不明だった鉄華団メンバーは
สมาชิกเทกดันหายตัวไปทุกคนยังอยู่ดีที่เหลือก็
あとは
今の我々は手を
ตอนนี้พวกเราจำเป็นต้องร่วมมือกันไปกันเถอะ
それから月外
ก็คุณจูเลียตาจูเลียสอารอตยานกำลังร่วมควบคุมกองโคจรรอบนอกดวงจันทร์พวกคุณคือคนเมื่อตอนนั้น Mobile Armor อะไรนั่นฉันจะเป็นคนจัดการเอง
小隊長、モビルアーマーに集中攻撃を。
หัวหน้าโจมตีไปที่ Mobile Armor เทกดันกับกาลาฮอนจะช่วยหน่อยค่ะ
共に行こう。
ไปด้วยกันเถอะ
共同作戦。
ยุทธการร่วมรบงั้นสินะ
私は
ฉันจะสู้ถึงที่สุดเพื่อท่านรัสทาวเฮ้มันลืมใครไปเลย เป็นไงเล่าลุยเต็มที่แล้วนะ
敵の注意が。
ศัตรูหันมาสนใจทางนี้แล้ว เอ๊ะ ปืนใหญ่ นี่แหละคือการโจมตีแห่งความถูกต้อง
なんでそっちから？
ทำไมถึงโจมตีจากทางนั้นเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเส้นทางกันพอดี
進路が変わっちゃう。あのご当主様もいたんだった。
จริงสิท่านผู้นำตระกูลนั่นก็อยู่ด้วยนี่นะ ท่านอีโอ๊กถึงตายก็ไม่หายบ้า
団長、
หัวหน้าออก้า Mobile Armor เปลี่ยนเส้นทางแล้ว
モビルアーマーが進路 変更。
ว่าไงนะ
余計な砲撃で
มันถูกปืนใหญ่ที่ไม่ได้ขอให้มาโจมตีกำลังเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
南東へ移動中です。
ที่นั่นมีแผนเกษตรกรรมนะ มิคาเราเปลี่ยนจุดสกัดกั้นไม่ทันแล้วทำไงดีก็ได้ลากมันกลับมาที่ทางเดิมที่
わかった。
เข้าใจแล้ว โอ้เติมเลือดก่อนใกล้หมดละ
この先が農業プラントね。
ข้างหน้านั้นคือแผ่นเกษตรกรรมที่นะมิคาซึกิคุงล่ะ
三日月くんは？
今向かってる。
ฉันกำลังไปเห็นนกนั่นแล้ว
アキオも行かせる。
มิคาฉันให้อากิฮิโร่ไปช่วยอีกแรงป้องกันตรงนั้นเอาไว้อ๋อเป็นไรไปเนี่ยบาบาทอส
バルバトス？
เอ๊ะหรือว่าสภาพไม่สมบูรณ์น่ะ ช่วยไม่ได้ฉันจะเป็นเหยื่อล่อให้ไม่ได้นะอากิฮิโร่คุง โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะ
団長さん、グシオン機能停止。
หัวหน้ากลุ่มกูชิออนหยุดทำงานแล้วขอกำลังเสริมที่ให้กันดั้มเฟรมด้วยค่ะ
あ、そっちはダメよ。
อ่ะไม่ได้นะ
チャドさんのランドマンロディ。
แลนแมนโรดี้ของคุณแชทช่วยดึงความสนใจให้ที headshot เข้าที่ให้ถ้าจะเจ็บดีละ
これなら。
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
団長、
หัวหน้าออก้าฝีมือคุณแชทค่ะล่อ Mobile Armor ไปเส้นทางยุทธศาสตร์สำเร็จแล้ว
でも想定より足が速い。
แต่มันเคลื่อนที่เร็วกว่าที่คิดระเบิดไม่ทันแง
爆破は間に合わないよ。
ฉันจะใช้ฟาวรอสของชิโนะ โอ้ชุดพยาบาลเราก็ใกล้จะหมดละ
フラウロスってガンダムフレームでしょ。
ฟาวรอสเป็นกันดั้มเฟรมใช่เหรอขืนเข้าไปใกล้แล้วก็
近づいたらまた。電磁投射砲、
มันเป็นหุ่นรุ่นปรับแต่งนะแต่งมาเพื่อจุโจมติดตั้งปืนแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่เรียกกันว่าเร็วกัน
いわゆるレールガン装備の射撃特化機体だよ。近づかずに攻撃できるってわけ。ガンキャノンの強烈なやつ。
ไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็ได้เป็นอาวุธที่รุนแรงพอๆกันแคนนอนสินะ
崖を分断した後は
แถมแยกตัวได้แล้วด้วย
総力で
ทุ่มกำลังหมดที่มีเล่นงานที่ Mobile Armor
それであいつをやれるの。
ทำแบบนั้นแล้วจะโค่นมันได้เหรอ
ギャラリホルン側にも支援を要請します。
ของกำลังสนับสนุนจากการาฮอนด้วยค่ะ
わかった。
นอบาชิโนะริวเซโกหมายเลข4ลุยละไฟ ร้องโหยหวนไปซะ Galaxy Cannon ยิง
地面ごと崖を打ち抜いた。
ยิงหน้าผาไปพร้อมๆกับพื้นดินพลังทำลายสุดยอดเลย
すごい威力。
ไม่ยิงนกไปเลยวะแยกฮัชมากับพลูมาสำเร็จแล้ว
ハシュマルとプルーマの分断成功。
ตรงนี้มีของเก็บซะหน่อย
周りに落ちてるのは爆弾？
うん。もともとは崖を崩すためのものだね。
小隊長、爆弾を撃って。敵をまとめて吹き飛ばすの。
ว่า
この先の崖崩れを乗り越えたら、
ข้างหน้าหน้าผาถล่มข้างหน้าไปได้ก็จะเจอเทวทูตแล้ว
いよいよ天使との対決だよ。
奥の崩れた崖を乗り越えて、小隊長。
ข้ามหน้าผานั้นไป ได้ เดี๋ยวข้ามไปเลย
准将さんとジュリエッタさんがハシュマルと交戦中。
นั่นนายพลกับคุณจูเลต้ากำลังสู้กับฮัสมาว
ガンダムフレームが動けない今、
กันดั้มเฟรมขยับไม่ได้พวกเราต้องลุยเองแล้ว
私たちでやるしか。お二人もお願いします。
ฝากด้วยนะทั้งสองคน
七星勲章は私の手でラスカル様のもとに。
ฉันจะคว้าเหรียญตา7 ดาวมาให้ท่านลัสฮาว ฉันเองก็ขอเดิมพันด้วยชีวิต
小隊長、鉄華団が配置してくれた爆弾があるわ。あれを撃てば爆発に巻き込めるかも。
うまく近くにおびき寄せてから狙ってみて。
あとはどこまでやれるかだけど。
ก็แค่ว่าจะสู้ได้แค่ไหนนะ
天使の通りなら、この後、彼が動く。
ถ้าไม่ตายไปเลย ใช้ด้วย
オルガ、俺も出るよ。
ค่ะนายดูอยู่ห่างเถอะถ้าคราวนี้ limiter เกิดผิดปกตินายก็จะ เฮ้ยบาบาทอสนั่นเป็นเหยื่อของนายไม่ใช่เหรอ
あれはお前の獲物なんだろ。余計な
ฉันจะถอดโซ่ตรวนไร้ประโยชน์ให้เองแสดงให้ฉันดูสิ พลังของนายนะ
お前の力。
どうしてガンダムフレームが。まさか
ทำไมกันดั้มเฟรมถึงได้หรือว่าเขาปลด limiter ของระบบ 8ยานเพื่อจะหลีกเลี่ยงการแทรกแซงระหว่างระบบของตัวเครื่องมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้น
機体のシステムとの干渉を避けるために、それしかないんだ。
だからこそのあの動きなのね。
ถึงได้เคลื่อนไหวแบบนั้นสินะแต่ว่าร่างกายของเขา
彼の体は
なんて力。
พลังอะไรขนาดนี้เนี่ย บาบาทอสนี่เลยพลังของมิคาซึกิออกัสฉันจะคุ้มกันให้ถ้ากันดั้มเฟรมปลดปล่อยพลังสูงสุดสู้โดยไม่สนใจ limit
リミッターを無視して戦い続けたら
ต่อไปจะเป็นยังไงอะ
どうなるの？
エドモントン
การต่อสู้เทสมันตันคุณพี่จำได้ไหม
クレイズアイ
ที่สู้กับเกรสไอบนโลกนั่นเหรอ
あの戦いの影響で
ผลจากการครั้งนั้นทำให้ตาขวาและขาขวาไอ้แขนขวาของมิคาซึกิคุงใช้งานไม่ได้
とても左腕の機能。
それ以上の戦いをあんなの相手に続けたら。
それが彼が選んだ道なんだよ。鉄華団のため、
เขาเลือกเส้นทางนั้นแล้วเพื่อเทกดันเพื่อหัวหน้าออก้า
団長のために。
ยังไม่ยอมล้มอีกเหรอโมบิลอาร์เมอร์ตัวนี้มันอะไรกันเนี่ย
豊かさを求めた人間が
อ้าว
生み出した殺戮。
ล้มแล้ว
やっぱり普通じゃない。
อาวุธสังหารที่แย่แล้วบอบาทอสทำงานหนักเกินไป นี่ค่ะไม่เป็นไร บาบาทอสฉันจะใช้มันเองส่งพลังมาให้มากกว่านี้มีแค่นี้เองเหรอพลังของนายนะ
お前の力は。
โอ้ยมูฟหมด
団長、
หัวหน้าออก้า Mobile Armor ฮัชมาถูกทำลายแล้วค่ะ
モビルアーマーハシュマンの撃破を確認しました。
โอ้นึกว่าจะไม่ผ่าน มีกังวลอยู่ว่าน่าจะไม่ผ่านมิคาปลอดภัยสินะดูเหมือนมิคาสกิคุงจะหมดสติไป
意識を失ってるみたい。
これが薬剤戦を終わらせた力。
นั่นน่ะเหรอพลังที่ยุติสงครามมหาวิบัติเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
彼は大丈夫なの？
命に別状はないよ。
ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตหรอก
命には。
แค่ไม่ถึงชีวิตนะนะ
僕は
โอ้
もう泣かないって決めたから。
นึกว่าจะไม่ผ่านซะละ เอาเคลียร์ต่อไป บอบทอสลูปัส 85% ละ
2つのディレクトリにまたがったブレイク現象。
ปรากฏการณ์ผันผวนที่คร่อม2 Directory แก้ไขได้สักทีนะ
とうとう修正できたね。小隊長さん、
ขอบคุณมากนะคุณหัวหน้า
ユノ姉さん、
คุณพี่ยูโน่
お疲れ様。
私たちよりも
บาบาทอสน่าเป็นห่วงกว่าพวกเราอีกสู้กับ Mobile Armor ด้วยวิธีแบบนั้นนะ
バルバトスの方が心配よ。モビルアー マー相手にあんな戦い方。意識不明になった三日月君、
มิคาสกิคุงที่หมดสติไปจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
本当に大丈夫なの？エドモントンの右目と右腕って。
ทีเอสมันตัน ตาขวาและแขนขวาเขาก็
うん。さっきも言ったけど、
อย่างที่พูดไปเมื่อกี้
命に別状はないわ。
ไม่มีอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตหรอก
命にはね。
แค่ไม่ถึงชีวิตน่ะนะ
彼は何を失い、
เขาสูญเสียอะไรไปและจะได้รับอะไรมาพวกเราทำได้แค่มองดูเท่านั้น
何を得るの？私たちは見ていることしかできないなんて。
これがガンダムの歴史だよ、ユノ姉さん。
นี่แหละประวัติศาสตร์ของกันดั้มคุณพี่ยูโน่
私たちができることは。
สิ่งที่พวกเราทำได้นะ ซากุระ Directory ถัดไปยูโน่อย่ามัวแต่เศร้าอย่ามัวแต่เศร้า จะ
そうだった。
จริงด้วย การแก้ไขครั้งนี้
今回の正常化で次のディレクトリへの抜け道が特定できるかもな。
อาจทำให้เจอทางลัดสู่ Directory ถัดไปก็ได้
ちょっと調査してみるね。
ลองตรวจสอบดูหน่อยนะ
さくら、
ซากุระ
気をつけてよ。
ระวังด้วยนะ
ハーメスマーキュリー、また何かしてくるかも。
Hermes Mercury อาจจะทำอะไรอีกก็ได้
大丈夫だって、ユノ姉さん。
ไม่ต้องห่วงหรอกนะคุณพี่ยูโน่
ここに直接やってくるわけじゃないし。
หมอนั่นไม่มาที่นี่โดยตรงหรอก
もう来て
มาจนกลับไปแล้วเหอะ
帰った後なの。
お待たせ、ユノ姉さん。
ขอโทษที่ให้รอนานคุณพี่ยูโน่
次のディレクトリへのルートを見つけたよ。
เจอเส้นทางสู่ Directory ถัดไปแล้ว
今回はちゃんとファイアウォールが張られてるね。
คราวนี้มี firewall คลุมไว้ด้วย
また私が
แล้วฉันต้องเขียนโปรแกรมอีกไหม
プログラム組む必要ありそう？
防壁破りプログラム
โค้ดใหม่สำหรับ
G デモリッション用の新コード。
G Demolition โปรแกรม
今回は私がご用意させていただきました。
ทำลายกำแพงป้องกัน คราวนี้ฉันเตรียมมาเองแล้วค่ะ
いつまでもクラッカーユノに頼りっぱなしじゃ
คืนเอาแต่พึ่งพาแครกเกอร์ยูโน่ทุกครั้ง
私の固定に関わるからね。
มันก็กระทบต่อชื่อเสียงของฉันนะสิ ซากุระไม่มีปัญหาซากุระ เจ้าจงละทิ้งความหวังทั้งหมดไปซะ ผิดพลาด ตรวจพบโปรแกรมไวรัส อะไรกัน มันเกิดขึ้นในหน่วยความจำหลักของฮาโรคุงเหรอ
あ、
อ่ะ
まさか
อย่าบอกนะว่า
これってトロイの木馬？
มันคือม้าโทรจัน
特定の条件下で起動する
โปรแกรมอำพรางแทรกซึมที่จะทำงานเมื่อเงื่อนไขตรงตามกำหนด
潜伏型の偽装プログラム。ハロに接触したの
คนที่สัมผัสกับฮาโรมีชั้นซากุระ
は私とサクラ、そして
แล้วก็อีกคนนึง
もう一人いる。
อ้าวโดน
やっぱり
กะแล้วเชียว
またガベージスペース。
กาเบสสเปซอีกแล้ว
不正なアクセスがあったかと思えば、
กำลังสงสัยอยู่เชียวว่ามีการเข้าถึงที่ไม่ถูกต้อง
もうここまで来る。
ไม่นึกเลยว่าพวกเธอจะมาถึงที่นี่
自分自身をおびき寄せるために
เขาฝังม้าโทรจันในตัวฮาโรเพื่อพาต
ハロにトロイの木馬を仕込んだの？
ัวเองมาหาพวกเรา
そこまでして
ที่ต้องทำขนาดนั้น
タイミングを狙った。
แถมยังเล็งช่วงเวลานี้
どうかしたかね、
เป็นอะไรไปสาวน้อยยูโน
リトルユノ。
私たちはブレイク修正のために進むけど、
พวกเราจะเดินหน้าต่อเพื่อแก้ไขความผันผวน
それを邪魔する気なの？
นายคิดจะขวางพวกเราเหรอ
こちらのデータも集まってきたのでね。
ฉันรวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ถึงจะอาลัยอาวรณ์อยู่บ้าง
名残惜しいのだが、今回の機体テストを最後に、
แต่การทดสอบเครื่องครั้งนี้คือครั้งสุดท้าย
そろそろご退場願いたい。
ฉันอยากให้พวกเธอรีบออกไปจากที่นี่
それは管理システムの指示なの？
นั่นเป็นคำสั่งของระบบควบคุมเหรอ
私にはそれを答える権限は与えられていない。
ฉันไม่มีอำนาจในการตอบคำถามนั้น อีกละ
さまざまな歴史のデータ、
ข้อมูลจากประวัติศาสตร์ต่างๆกับการทดสอบเครื่องครั้งสุดท้าย
そして最後の機体テスト。蝶よりも影響力がある。
สิ่งที่มีอิทธิพลมากกว่าผีเสื้อ
そうか、
เข้าใจแล้ว
そういうことなのね。
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
小隊長、
หัวหน้า
出撃をお願い。
ฝากเครื่องต่อสู้ด้วย อีกฝ่าย
相手は多分モビルアーマーだと思うから、
น่าจะเป็น Mobile Armor เตรียมตัวให้ดีๆนะ
準備はしっかりね。
モビルアーマーっ て
Mobile Armor
どうしてわかるの？
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ほう、
โอ้
その先行型プログラムに閉じこもられては厄介だと思ったが、
นึกว่าหมกตัวอยู่ในโปรแกรมซ่อนเร้นแล้วจะเป็นปัญหาซะอีก เข้าใจอะไรไวๆก็ช่วยได้มากเลยนะสาวน้อย
話が早くて助かるな、リトルガール。
あなたにも話してもらわなきゃいけないから、
ฉันก็มีเรื่องที่ต้องให้นายเล่าให้ฟังเลยตั้งใจจะข้ามขั้นตอนไม่จำเป็นไปนะ
余計な手間を省こうと思って。ね、
เจ้าสุภาพบุรุษ
ジェントルクリムゾンメガネ。
แว่นสีเลือดหมู ปลดล็อกภารกิจใหม่ ปีกสู่ฟากฟ้าแบบผิดปกติ ไปลุยกันต่อเลย
2,000 years later.
ต้องขอบอกว่าไม่ไหวนะทุกคนอ่านไปเล่นไปสำหรับด่านนี้นะ เพราะงั้นขอไม่อ่านนะสำหรับด่านนี้
プラグイン H
ปลั๊กอิน H
起動を確認。
เริ่มการทำงาน
プラグイン P とのデータリンク開始。
เชื่อมต่อข้อมูลกับปลั๊กอิน P
ジャスティスとフリーダムでならこの戦闘も止められるはずだ。
ああ、行こうアスラン。僕たちがやらなきゃ。そのためのガンダムだから。
先ほど伝えた通りだ。ご退場願おうか。
やっぱりモビルアーマー。この前は陸戦型、今度は空戦型ね。
次から次へとポンポン新型作って何をしようっていうの？
機体のテストを行い、データを得ることだ。
データ収集ならこっちだって本職よ。
อื้อหือ
問題はそのデータをどうするかでしょ。トロイの木馬まで仕込んできたってことは
อื้อหือ
何かを伝えるためだと思うけど。
私にはそれを答える権限は与えられていない。
อื้อหือ
またそれ、埒が明かないよ。
小隊長、彼から話を聞きたいわ。まずはおとなしくさせましょう。
動くな。逃がす。やるな。やるな。まだ動く。動くな。捉える。飛行タイプのモビルアーマーにも対応してくる。さすがだな、小隊長。
あの戦車タイプのどうしたの？
必要なデータは揃ったのでね。
ガンダムのモビルアーマー、新型を作り続ける理由は？
知的好奇心を満たすためだと言ったら信じるかね？
それは君の管理システムね。損傷率50%聞いてるよ。
これで人格データの強制が解ければ。
何を言っているのかね。私はこの程度では動じはせんよ。
じゃあ今のあなたにあえて聞くわ。あなたたちの目的は何？
世界征服でも企んでるわけ？
君たちも似たことをしていただろう。歴史をねじ曲げようとしたこともな。
アプサロスとの戦い、あれについてあなたはどう思ったの？
それは私が判断することではない。
私はまだ飛べるぞ、小隊長君。
叩き落としちゃって。ハーメス、その前に何か言うことはないの？
何を言ってほしいのかね、リトルレディ。
本来の人格が出てこない。プロテクトを強化されたみたいね。
何か聞き出すチャンスを狙ってるわけ？
私の人格プログラムにエラーなどない。つまりは話すこともないのだよ。
本来の彼にもあるはずよ。でなければハロにトロイを仕込む理由がない。
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเพื่อน
全力で行かせてもらう。
โอ้โหได้จัสติสช่วยไว้ เลดี้ยูโน่ช้าจริง
遅い。ようやく戻ったのね。
กลับมาจนได้นะ
俺が言った
เรื่องที่ฉันเคยบอกลองคิดดูว่าทำไมเจ้านั่นถึงยอมให้เธอแก้ไขความผันผวน
考えろ。
โอ้
いつ行った？
บอกตอนไหนเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละ
私、聞き耳なんだけど。
私は聞いてるわ。
ฉันฟังอยู่
小隊長、
หัวหน้าเหนื่อยหน่อยนะ กับอีเลียนสเตเบิลกันเถอะ
イリオンステーブルに戻りましょう。
これが
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
信念の強さ。
เกือบไม่ผ่าน ต้องขออภัยด้วยนะครับด่านนี้ไม่สามารถอ่านไปเล่นไปได้จริงๆนะ โอ้โหกันดั้ม F91 ต้องมาเก็บด่านนี้เนี่ยนะ เอาไว้หลังๆก่อนแล้วกัน
戦車型のモビルアーマーに続いて、
ต่อจาก Mobile Armor รูปแบบรถถัง
今度は飛行型。
คราวนี้เป็นรูปแบบบินได้
幅広く対応してきたものね。
รูปแบบบินได้ขีดความสามารถเพิ่มขึ้นอีกสินะ
少しハシュマルに似てたかも。
คล้ายๆกับฮัชมาลเลย
これもデータを集めてたためかな。
นี่ก็เป็นผลจากการรวบรวมข้อมูลเหรอ กันดั้มแบบรถถังแบบบินได้ คราวหน้าจะเป็นอะไรอีก คราวหน้าจะเป็นอะไรอีก นั่นสิมาเป็นเรือเลยไหม
潜水型かな。でもミッションには
<laughs> แบบดำน้ำละมั้ง
ガンダムラトレイヤ以外のモビルアーマー型は出てきてないよね。
แต่นอกจากกันดั้มลาเทรียแล้วก็ไม่มี Mobile Armor เครื่องอื่นโผล่มาในภารกิจเลยแฮะ
そのラトレイヤだって
ลาเทรียเองก็โผล่มาแค่ตอนรวบรวมข้อมูล
データ集めや量産型のプログラムテストにしか出てきてないわ。
กับตอนทดสอบโปรแกรมของรุ่นผลิตจำนวนมาก
どうもやってることがちぐはぐに感じるけど、
รู้สึกเหมือนพฤติกรรมผิดปกติชอบกล
ユノ姉さん、
คุณพี่ยูโน่
何かに気づいてなかった？
พอจะนึกอะไรออกไหม
ハーメス。
เฮอร์เมส ไม่สิ
いえ、
เจ้านั่น
彼に指示を出している奴が
ที่ออกคำสั่งกับเขา
歴史に介入しようとしてるんじゃないかしら。
อาจจะกำลังพยายามแทรกแซงประวัติศาสตร์
ブレイク現象を引き起こそうとしているってこと？
หมายถึงพยายามทำให้เกิดปรากฏการณ์ผันผวน
ミッションには積極的に出てきてないって言ったばかりじゃない。
ฉันเพิ่งพูดไปไม่ใช่เหรอ ว่าเขาโผล่มาในภารกิจแบบไม่ได้กระตือรือร้น
それは
น่าจะเป็นเพราะ
ブレイク修正もまた
การแก้ไขความผันผวนคือสิ่งที่ต้องทำเหมือนกัน
しなきゃいけないことだからだと思う。
アンビバレンツ。
ย้อนแย้งชะมัด
私の超AI でフル稼働しても
ขนาดให้สุดยอด AI อย่างฉันทำงานเต็มประสิทธิภาพก็ยังไม่เข้าใจความหมายเลย
意味不明だけど。
まあそうなんだけどね。
นั่นสินะ
でも
แต่การทำให้เกิดความย้อนแย้งนี้
この二律背反を成立させることが
อาจจะเป็นเป้าหมายของเจ้านั่นก็ได้
奴の目的なんじゃないかしら。私たちがブレイク修正を進めれば見えてくるはずよ。
ถ้าแก้ไขความผันผวนต่อไป พวกเราก็น่าจะเริ่มมองเห็น
どのみち
ถึงยังไงถ้าอยากกลับโลกความจริง
私たちが現実に戻るためには
เราก็ต้องไปชั้นระบบควบคุมกันอยู่แล้ว
管理システムの階層に行かなきゃいけないんだし。
なんか犬姉さんがたくましく見えてきた。
คุณพี่ยูโน่ดูเด็ดเดี่ยวขึ้นยังไงก็ไม่รู้
じゃあ G デモリッション
ถ้างั้นก็ G Demolition Set Up ซากุระเข้ามาได้ทุกเมื่อเลย
セットアップ。
การติดตั้งหมายเลข0
何それ、
อะไรเนี่ยเท่ชะมัด
かっこいいよ
นายท่านฮาโร่
マスターグロ。
この子たち
เด็กพวกนี้
変な影響が残ったままだけど
ยังเหลือผลกระทบแปลกๆอยู่เลย
大丈夫かしら。
จะเป็นไรไหมเนี่ย อาจมีบางอย่างถูกฝังไว้ก็ได้ ตอนนี้เฮอร์เมสไม่ใช่ทั้งมิตรและศัตรู เจ้าจงละทิ้งความหวังทั้งหมดไปซะ <laughs> เอานี่เวลาเอาด้วยคนนะ
なんで小隊長までおかしくなってるの？
ทำไมหัวหน้าก็ทำตัวประหลาดไปด้วยล่ะ
何もされてないでしょあなたは。
ไม่ได้โดนทำอะไรเลยแท้ๆ
じゃあハロー、
เอาละฮาโร่
次のディレクトリへの転送をお願い。
ช่วงย้ายไป Directory ถัดไปหน่อย
データ追跡には気をつけてね。
ระวังถูกแกะรอยข้อมูลด้วยล่ะ ไปย้ายไป Directory ถัดไป รับทราบยูโน่รับทราบยูโน่
ブレイク修正とブレイク現象発生。
แก้ไขความผันผวน และสร้างปรากฏการณ์ผันผวน
相反するこの二つを同時に満たす。
การกระทำทั้งสองสิ่งที่ตรงกันข้ามในเวลาเดียวกัน
それが
มันอาจจะเป็นคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้น
このG ユニバースに起きている
และกำลังจะเกิดขึ้นใน G Universe แห่งนี้
これから起こることの答えになる。彼の役目、
บทบาทของเขา บทบาทของฉัน
私の役目、
บทบาทของหัวหน้า
小隊長の役目。多分
บางที
答えは
เราอาจจะได้คำตอบ
出る。
ก็จบ Directory ที่ 4 นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ